생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 사랑하는 당신의 생일 축하합니다. Happy birthday.
หน้าศูนย์เด็กเล็กที่สร้างขึ้นใหม่ ในต้นปีนี้ที่วัดโพแก้วนพคุณ อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรีจ้ะ เพิ่งจะเสร็จเมื่อเร็วๆนี้ ที่อยู่ติดกับโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง วัดโพแก้วนพคุณ อำเภอ เมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรีจ้ะ ทางด้านนี้ก็เป็นโรงเรียนเทศบาลหนึ่งจ้ะ
คุณคุณชนะ พระเอก เอ็ม วี ไม่พอใจอ่ะคุณเห็นไหมหันหน้าไปแล้วทำอย่างเงี้ย
<laughs> คือเรื่องของเรื่องนะ เด็กๆอ่ะเขาทำอะไรก็น่ารักนะอ่ะน้องสองคนนี้ก็เล่น
โอ้ย
เอ็ม
เออเออ
วี ก็น่ารักดี
อ่ะดู
แต่เรื่องของเรื่องนี้นี่เจ้าตัวปัญหามาแล้ว
เออ อันนี้ตัวปัญหามือเป็นพระเอกของเรื่องอ่ะ
ผมไม่แน่ใจเป็นพระเอกหรือเขามาถูกเรื่องหรือเปล่าเพราะเพลงเขามันซึ้งอยู่ๆคุณมาเซิร์ง
อีผู้หญิงแยก
เพลงมันซึ้ง
ยาวยาวยาวอยู่
เออแต่มาเซิร์งหน้าเวทีแบบนี้มันไม่ใช่
เขาไม่ได้เสริงมาบอกทะเลาะกันทำไมเนี่ย
อ๋ออ่ะแล้วแล้วแล้วซีนตรงเนี้ย เนี่ยอยู่ๆก็ทำหน้างงๆแบบ
หันมาบอกหันมาบอกว่า
เออ
ฉันเลือกไม่ได้
เอาเอาเซิร์งอีกแล้วเซิร์งอีกแล้ว
ไม่ได้เสริงทะเลาะกันทำไมเนี่ยแต่ให้ฉันเลือกฉันก็เลือกไม่ได้ฉันรักสองคน
อ๋อ โอ้ <laughs> อ่ะสนุกสนานนะผมว่าเพลงนี้มันมีหลายเวอร์ชัน
ทางด้านทิศเหนือทางตลาดเมืองสิงห์ ฝนมืดดำปึ๊ดเลยกำลังมืด ลมเริ่มมา แรงขึ้น วันที่ สิบหก มิถุนายน พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับ วันแรม สิบเอ็ด ค่ำเดือนเจ็ด วันนี้ที่วัดโพแก้วนพคุณ ท้องฟ้ามืดครึ้มตอนสี่โมงเย็น ทางด้านทิศเหนือฝนมืดตึ๊บเลย ร่างกายนี้ ที่แท้แค่บ้านเช่า เพียงชั่วคราวเข้าพำนัก พักอาศัย สามหมื่นวันพลันต้องยืน คืนเขาไป วิงวอนใคร มิอาจขอต่อสัญญา ถึงหมอดีผีดังอย่าหวังพึ่ง เวลาถึงต้องจำพรากจากเคหา ทิ้งร่างกายไว้ให้กับโลกา สิ่งนำพา ติดตัวชั่ว กับดี วันนี้เป็นวันสำคัญ ที่เป็นวันสำคัญ เพราะเรายังหายใจอยู่ หากไม่หายใจแล้ว วันไหนๆก็ไม่มีความหมาย มีโอกาสพูด ให้พูดดี มีโอกาสทำให้ทำดี เพราะวันพรุ่งนี้ จะเป็นอย่างไร เราไม่รู้ วันนี้วันที่ เก้า พฤษภาคม พศสองพัน ห้าร้อย หกสิบสาม ตรงกับวันเสาร์ แรมสามค่ำเดือนหก วันนี้วันที่แปด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับ วันพุธ แรมหนึ่งค่ำเดือนห้า ขณะนี้เวลา สามนาฬิกาเศษ เออ เช้าวันนี้วันที่สามกุมภาพันธ์พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบสามตรงกับ วันอังคารขึ้นสิบ ค่ำ เดือนสี่ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นการ สร้างโดมหลังใหญ่ ที่ วัดโพแก้วนพคุณอำเภอ สิงห์บุรีจังหวัดสิงห์บุรีพระครูสุนทรพัฒนารังการเจ้าอาวาสวัดโพแก้วนพคุณ ให้ ช่างมาก่อสร้างโดม หลังใหญ่ขึ้น วัตถุประสงค์คือเพื่อที่ โยมมาจัด พิธีทำบุญทำกุศลต่างๆ ตลอดจนพิธีบำเพ็ญกุศลศพ หรือว่าทางหน่วยราชการมาขอใช้สถานที่ ในการประชุม ของหน่วยราชการต่างๆลำบากเวลา ฟ้าฝนตกไม่มีที่จอดรถ หรือ ทำให้ ที่จอดรถนั้น ไม่สะดวกสบาย จึงได้ให้โยมมาขอ สร้างดำเนินงานสร้างโดมหลังใหญ่ ขึ้น นี้เป็นเช้าวันที่ สามกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับ วันอังคาร ขึ้นสิบค่ำเดือนสี่ ที่วัดโพแก้วนพคุณ ตอนเช้าวันนี้ เวลาเจ็ดโมงเสร็จๆอากาศก็ยังเย็นสบายอยู่เหมือนเดิม ที่เห็นตรงหน้านี้ก็ เป็นการดำเนินงานก่อสร้างโดม หลังใหญ่ พระครูสุนทรพัฒนาลังการ เจ้าอาวาสวัดโพแก้วนพคุณเจ้าคณะตำบลจัก ศรีเขตสอง ได้ ให้ช่างมาก่อสร้างโดม หลังใหญ่ งบประมาณ ประมาณสามล้านเศษ ขณะนี้การดำเนินงานก่อสร้าง มาอยู่ช่วง ทำหลังคาข้างบน การดำเนินงานมาตั้งแต่วันที่สี่ มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้วันที่ สามกุมภาพันธ์พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบสามตรงกับ วันอังคารขึ้นสิบค่ำเดือนสี่ เป็นเวลา สองเดือน ขาดสองเดือนอยู่สองวัน วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับวันจันทร์ ขึ้น สองค่ำเดือนสี่ ที่เห็นอยู่นี้ก็ บริเวณวัดโพแก้วนพคุณ อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี รถเครนกำลังยกเสาโดม วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พศสองพัน